อรหันต์ที่ไม่มีฤทธิ์ เดชอะไรสามารถ มองเห็นกายทิพย์ได้ไหมครับได้นะได้นะพระอรหันต์เห็นหมดอะ <laughs> ไม่มีอะไรปิดสายตาท่านได้นะ ไม่ว่าจะเป็นสุขวิปัสสโกหรือว่าสายฤทธิ์ต่างๆนะก็เห็นทะลุหมดนะ เห็นทะลุหมดทั้ง31ภพภูมิเลยนะไม่ใช่เห็นแค่มิติวิญญาณอย่างเดียวนะมองขึ้นข้างบนก็เห็นมองลงข้างล่างก็เห็นนะถ้าท่านจะดูนะ ง่ายๆเลยนะ และพระอานนท์ทำไมถึงจำคำพูด และข้อวัตรของพระพุทธเจ้าได้ทั้งหมด45เล่ม และข้อปฏิบัติอื่นๆอีกเยอะมากๆสมองท่านเหมือนระบบคอมไหมคะถึงได้เก็บรายละเอียดได้เยอะขนาดนั้นแบบไม่มีผิด แล้วทำไมคนอื่นๆชอบพูดว่าคำสอนใน พระไตรคือของพระอานนท์ไม่ได้มาจาก พระเจ้าพระพุทธเจ้าหรือเปล่า ก็ถ้าพระพุทธเจ้าไม่สอนท่านจะจำมาจากไหน จำได้ว่ามีรายการเอาคนดังมาถกเถียงเรื่องนี้เช่นหมอบีแพรรี่ <laughs> ก็มันเป็นสิ่งที่ระลึกนะมันไม่ได้จำนะถ้าเราท่องจำมันก็จะมีลืมใช่ไหมแต่ถ้ามันสิ่งไหนที่มันมีประโยชน์อ่ะมันจะฝังอยู่ในจิตใจเรานะ ก็อย่างผมไงครูบาอาจารย์พูดไว้เมื่อ5ปีที่แล้ว10ปีที่แล้วอย่างเงี้ยแต่พอจะต้องใช้อย่างเงี้ยมันก็ระลึกขึ้นมาได้เลยนะมันจะแบบขึ้นมาเลยว่า เหมือนไปนั่งอยู่ตรงนั้นเลยว่าท่านพูดว่าอะไรพูดว่าอะไรเงี้ยก็จะจำได้แบบนี้เลยนะ ก็อย่างหลวงตาพูดอะไรไว้เมื่อตอนนั้นน่ะผมแบบจะต้องได้ใช้ผมก็ระลึกขึ้นมาไงอ๋อหลวงตาพูดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็คือคำพูดท่านจะเป๊ะเลยนะ ถ้าดึงมาเป็นบางช่วงอย่างเงี้ย บางครั้งมันก็แบบ ดึงมาทั้งหมดเลยนะดึงคำพูดมาจนจบเลยก็มีเหมือนกันนะ พระอานนท์ก็ประมาณนั้นแหละมันมีโปรแกรมนะมันมีโปรแกรมที่แบบจะต้องใช้อ่ะก็คือมันจะระลึกขึ้นมาได้เองนะ แล้วก็ถามว่าอะไรนะ พระไตรปิฎกเป็นของพระอานนท์ใช่ไหม ก็จากปากของพระอานนท์ไงพระอานนท์เป็นผู้เล่าเรื่องไงก็คืออยู่กับพระพุทธเจ้ามาตั้งกี่ปีใช่ไหม ตั้งกี่ปีอะ แล้วก็มันก็เล่าไม่หมดหรอกนะมันจะไปดึงมาทั้งหมดพระพุทธเจ้าไปหลายที่มากเลยนะคือชีวิตของคนเราเนี่ย โอ้โหตั้งกี่พรรษาเนี่ย30กว่าพรรษาหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ 30-40 พรรษาเนี่ยคือจะมาเล่า เรื่องมันมีแค่ 84,000 จริงเหรอ คือแบบที่จริงมันมีเรื่องราวอะไรเยอะแยะมากมายนะที่ไม่ได้ใส่ลงไปในพระไตรปิฎกนะเยอะมากเลยนะ แต่ที่เขาใส่ลงไปเนี่ยเพราะว่าแบบ มันเป็นเคสที่แปลกไงเป็นเคสที่แปลกว่าอ๋อแบบนี้ก็บรรลุธรรมได้เหรอแบบนี้ก็บรรลุธรรมได้เหรอ ก็สอนต่างกันไง เหตุเกิดที่นี่ก็สอนเหตุเกิดที่นี่ก็สอนเนี่ยแต่ละที่มันสอนไม่เหมือนกันนะ ในพระไตรปิฎกอ่ะสมมุติเราจะหยิบคำสอนขึ้นมาอันนึงอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะเป็นของเราใช่ไหมต่อให้อ่านทั้งหมด45เล่ม 84,000 ธรรมธรรมขันธ์เนี่ยก็ไม่บรรลุอรหันต์อย่างแน่นอนนะ <laughs> ก็อ่านไปก็เท่านั้นนะเราเน้นปฏิบัติดูกายดูจิตของเราไปเรื่อยๆดีกว่านะก็จะบรรลุธรรมได้นะต่อให้นั่งอ่านยังไงก็ไม่บรรลุธรรมนะ ไม่มีใครอ่านแล้วบรรลุธรรมนะสักคนเลยนะตั้งแต่มีพระไตรปิฎกนะ <laughs> นั่งอ่านอยู่ที่บ้านบรรลุอรหันต์นะไม่เคยมีนะไม่เคยมีเลย แต่พวกที่ติดตำรามันก็จะบอกว่า มันก็ต้องแบบนั้นแบบนี้ <laughs> อะไรของมันนะพระไตรปิฎกคือแนวทางนะไม่ใช่นะพระไตรปิฎกไม่ใช่แผนที่ไม่ใช่แนวทางนะ การที่เราไปนั่งอ่านเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าอันนี้อนุบาลอันนี้ประถมอันนี้มัธยมที่ไหนล่ะพระไตรปิฎก คือเราต้องฝึกปฏิบัติก่อน พอถึงปุ๊บเราค่อยเอาไปเทียบไงพอเทียบมันใช่มันใช่โอเคผ่านเงี้ย แต่พอระดับสูงๆเนี่ย พอถึงสภาวะระดับสูงๆแล้วเนี่ยพอไปอ่านก็ไม่ตรงเหมือนกัน <laughs> ก็มีเหมือนกันนะก็มีเหมือนกันนะ ก็อย่างพระอาจารย์ต้นพูดก็ถูกนะก็ถูกนะพระไตรปิฎกเนี่ยเชื่อถือไม่ได้ 20% อีก 80% เชื่อถือได้อย่างเงี้ย ก็โดนประณาม <laughs> ท่านก็โดนด่าอย่างเงี้ย ก็มันก็เชื่อได้ 80% นั่นแหละ มันไม่มีอะไร 100% หรอกเพราะว่ามันผ่านมาตั้งกี่ปีอ่ะเอาง่ายๆอย่างกษัตริย์ของไทยอย่างเงี้ย <laughs> โอ้โห แค่ไม่กี่รุ่นเองรัชกาลที่6 7 8เงี้ย9เงี้ย10อย่างเงี้ยคือแบบมันก็บันทึกได้ไม่หมดใช่ไหมก็บันทึกไม่หมดหรอกก็เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนราวไปตามเหตุตามปัจจัยอะไรประมาณเนี้ยจะไปยึดติดมากก็ไม่ได้นะ ก็อยู่ที่การปฏิบัติเท่านั้นนะถ้าใครพูดถึงเรื่องพระไตรปิฎกแต่ไม่พูดถึงเรื่องการปฏิบัติของตัวเองนะพวกนี้มันก็คือคนที่ติดตำราแค่นั้นแหละมันปฏิบัติไม่ถึงไหนหรอกนะ <laughs> ผมก็พูดไปหลายรอบแล้วนะ เรื่องนักปฏิบัติกับนักตำราอย่างเงี้ยคือมันต่างกันแค่นี้แหละ